สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ป้าอูชาแนลค่ะ
อืม อุชแนลเพิ่นมาเล่นน้ำยาย
สวัสดีค่ะยายทวด
อืม
ยายทวดคนเก่าคนเดิมนะคะ
มื้อนี้สิลงไปเบิ่งพ่อใหญ่สมจิตบ่ทองม่วน
อ๋อค่ะ
จ้า
ยามมาคุณยายทวดนั่งไก่เสียง
นี่ละนี่ละซ้ำนี่เห็นอยู่ดอก
อุ้ยเสียงบ่ดูด
จ้า
เห็นอยู่ดอก
เห็นอยู่แต่ว่าเสียงบ่ดูด
จ้าจ้าจ้า
เออ
อันซ้ำเพิ่นไล่ค่ะ มานั่งเล่นกับอันสองเฒ่าเพิ่น
จ้า ลูกหลานมาเล่นน้ำ
อืม
โอ้ยโสธรเฮาอากาศหนาวๆเย็นๆ
หนาวแล้ว
หนาว
แล้วเด้
หนาว
แล้ว
ค่ะ
แล้ว
เย็นแล้วลมโอ้อันฝนเฮาสิผ่อนไปละติค่ะ
เขาเอิ้นหยังเกาะ บางบาง
ผ่อนแล้ว
บางแลงมันรินจักหน่อยอยู่
บ่
คล้ายๆว่ามันสิเบิดฝนแล้วเนาะ
มันสิเบิดแล้วล่ะมันห้องตุ่มๆไปเลย
จ้า
เออนั่นค่ะป้าอูได้อั่นเขาเอิ้นหยังเกาะ
แค่คุณยายบ่
ผ้าแพร
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคออั่นของคุณยายนวลค่ะ
จ้า
เพิ่นเอาให้
จ้า
อืม
แม่ยายสุกป้าอูคล้องมา
จ้า จ้า
อืม
เพิ่นตำงามงามเด้ค่ะ
ให้หมดซุคนล่ะ
อืม
ให้หมดซุคนล่ะ
แม่สุก
เออฝีมือสวย
อันผ้าสีชมพูเพิ่นก็ได้แม่สุก
จ้า
เห็นสวยป้าอูเลยเอามาของเอาเลยบ่จักค่ะ
อยู่น้ำแพ้วพราวยังเลยเนาะ
เออ
หลายเป็นซากหลายแต่ว่าแล้วแต่เขาสิให้ไผ
อืม
อืม
เอาไปไว้ในเรือนแล้วแม่นบ่
สวย
คุณยายลงไปเมืองอยู่บ่หรือว่าสิเมืองอยู่หน้าจอ
เบิ่งลงอยู่แต่ว่ายายเลาสิเฝ้า
คุณยายนี่
นี่ล่ะสิเบิ่ง
โอ้ย ปู่โสมเฝ้าทรัพย์
ยายนี่สิเบิ่งหน้าจอ
จ้า ว่าสิ
ปู่โสม
ได้ยินว่าว่าสิว่าบ่เว้าดอกให้หลานเว้าซะ
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะ
ยายนวลเพิ่นสิไปฟ้อนกับเพิ่น
ฟ้อนตัว
อารมณ์
เว้ากับสมจิตแล้ว
ม่วนเพิ่นเว้ากับ
เป็นน้องอยู่
อ๋อ
สมจิต
ไผค่ะเป็นน้อง
เลาฮอดก็ห้าสิบเจ็ดหนึ่ง
อันสมจิตบ่ค่ะเป็นน้อง
จ้า
หาสิบเจ็ดปีเพิ่นสิไปหาน้องนวลเพิ่นสิไปหาสมจิต
อ๋อ
จ้า
เอ อ
ม่วน
อยู่ตารางหนาวหนาว
มื้อนี้มีแต่นักร้องดัง ๆ มาเออมีแต่นัก
ค่ะ โอ้เย็น คุณยายเพิ่นเปิดแอร์เพราะว่าบางหันอั่น
โอ้ย
คุณพ่อสมจิตเพิ่นอั่นแต่งตัวอยู่เทิงนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเปิดแอร์ไว้
จ้า ให้ห่างเพิ่นก็ขึ้นมานี่ลงไปแล้วก็พอสมจิตก็มา
อ๋อ ค่ะ
หลายนักร้องขึ้นหลายๆมื้อนี้ถ้าเบิ่งเด้อผู้ใด
แบบหนาว
หลายแล้วพ่อใหญ่เลยแล้วยังเอาบักแคมมาโอ้
อยากเบิ่งก็เบิ่งเพิ่น
บ่ได้อั่นมายามใดก็อั่นคนหลายเนาะค่ะบ่ได้แวะนั่งคุยกับอั่นสองคุณยายเพิ่น
จ้า
<laughs> คนคือแบบว่ามันมันคนหลายก็อั่นอันนี้
อ่า
คุณยายบ่ลงไปนั่งเล่นอยู่กระท่อมพู้นเว้ยมื้อใดมาก็สิได้นั่งเล่นนำ
โอ้ยบ่ลง
บ่ลง
ลงจั่งใดเหี่ยว
เอารถยู้มาเอา
อ๋อ
บ่บ่มันก็ลงได้อยู่
รถเข็นมาเอา
แต่ว่ามันเหี่ยว
อ่า
โอ
เลยบ่อยากลงไกล
้
อ่า
ไปตู้ผู้ไกลอันนั้น
อ่า
แบบหนาวเบิ่ง
แม่นวลก็มานี่ก็มีแต่ลูกหลาน
ครึ่งแล้วครึ่ง
ค่ะ
ถ่ายทำอยู่ตลอด
ครึ่งแล้ว
อืมเมื่อทางบ้านก็สิได้
รอบก่อนนี่ให้แต่คุณยายทวด
จ้า
เพราะว่า
จ้า
ถือมาส่ำนั้น
จ้า
รอบนี้เงินก็บ่ทันได้ออกดอกค่ะ
จ้า มันมาทันออกเขาอันนั่นเขาไอ้
เอาไว้ให้คุณยายเพิ่นซื้อหมากซื้อพลูคุณยายทวดก็เอาไว้ให้เติมโทรศัพท์
อ่า
อีหลี
เพราะว่าเลามาโทรหาลูกหาหลานดี
โอ้ยเบิดเท่านั้นแล้วบ่จักเลขมันบ่ได้โทร
หนูก็อั่น บ่ได้มีส่ำลูกส่ำหลานคุณยายเนาะค่ะแต่ว่าหนูก็อยากให้เนาะ
จ้า จ้า
ให้คุณยายค่ะ
จ้า สาธุอืม
ขอบคุณ อ่าคุณยายทวด
อ่า
นะ
ลูกหลานเพิ่นเอาให้ค่าหมากค่าพลู
เออ
อ่า
ป้าอูก็จั่งซี้ค่ะเฮ็ดผู้เฒ่าป้าอูก็ให้ประจำจั่งซี้ล่ะค่ะกับคุณยายกับอันนี้
อืม อ่า
ให้อยู่ละอันให้
แต่ว่า รอบก่อนจั่งว่าถ่ายคลิปเอาซั้นคุณยายนวลน่ะอยู่นำ อั่นเจ้าของหั้นบ่ได้ถือเงินมาเผื่อนะค่ะ <laughs> บ่ได้ให้คุณยายนำงวดก่อนนี่
ได้
อืม
ได้จักได้
เอ้ย
ให้
คุณยายทวดชาแน
ก็สิยากบ่ลำนั่น
ล ยามใดคุณยายสองคุณยายนี่สิเปิดช่องน้อ
ฟังเด้อสิเว้าให้ฟัง
อ้าย
คือสิเป็นตาเบิ่งเนาะ
ลำนั่นคันมักสาวส่ำมักบ่าวส่ำน้อยนั่น
โอ้ย
เบิ่งเด้อค่ะเพิ่นเพิ่นสิอันนี้
เออ มักบ่าวส่ำน้อยก็
ก่อนลำกันเด้บัดสองเฒ่านี่
อืม เออ ฟังฟังเด้ออ้ายชายตีน้อยหนุ่มซุมผู้บ่าวส่ำน้อยรอยยิ้มแห่งหวานนั่นจื่อเอาเด้อเอามาเขียนเอา
เว้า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 ดังๆแหน่ยาย
ผู้เฒ่าเด้ขนาดผู้เฒ่าคือบ่รอยยิ้มบ่หวานดี
เอา
เอาเอาเว้าใหม่แหน่เว้าดังดัง
เออ
มื้อค่ะเพิ่นสิสอนก่อนก่อนก่อนลำกัน
เอาก็เว้าสู่ฟัง ไม่ไม่เอ้ยละแก้มอ้ายไม่ไม่ใส่สุดสีน้ำตาลพ่อตาหวานซ้อนมองเส้นในจ้องมองหาพอดาราดิสโลกเศร้าโลกเขานิยม หน้าตาคมค่ายสายตาแลมองประดับด้วยคิ้วขัวคันบ่ตัวเป็นคำจริง
อืม อืม
หวานน้ำอีแพ้วได้หนูแพ้วหน้ารับรองได้ทุกสิ่งอย่าลืมยิ้ม
อ่า
เออลอยไปน้องก็จังว่าโอ
อื้
ยละน้อ
ม
โอ้ย
เลา
บาน
เอาสอง
ความ
ก็จังว่าฟังเด้ออาย
สองเฒ่านี่ขึ้นจักรอบแหน่เปยังล่ะ
สายตีน้อยหนุ่มซุ่มผู้บ่าวซ้ำน้อยรอยยิ้มแห่งหวานฝากกล่าวต่างน้ำปีคนสวยองค์มหาละรวยเป่าซ้ายเกินหอย
เออ ป๊าดถูกหัวใจแท้
ไว้อายซ้ายผู้ดีขี้กองเจ้าผู้อ้องต้องแก้มางามแค่ดังแขนเออเอียงเออเอียงคือดังแขนเช่นอีนางเห็นไส้มากกะบองามคือพี่ที่สองซ้อนซ้อนสองแล้วไปกันพ่อใจรักน้องก็ลองยิ้มทรงขวัญอยากได้ก่อนเกี่ยวผู้บ่าวซ้ำน้อยมาเขียนเอา
โอ้ย อัน FC ว่าบ่ค่ะรอบหน้าให้สองคุณยายนี่ขึ้นไปลำจักก่อนเนาะค่ะ
มื้อนี้สิฟ้อนยายนวลสิฟ้อนมื้อนี้
อันฝากฝากไว้ให้อั่น FC บอกอั่นผู้ใหญ่บ้านอั่นฟินแลนด์กับแพรวพราวเด้อค่ะ ฟังเพิ่นลั่นลำให้ฟังเอาอีกแหน่คุณยาย
เออ ว่าใจรักน้องมาลองยิ้มทรงขวัญหอมยั่วยวนส่วนน้องอยากดมให้อีนางก็ทรงดมพี่สักคืน
จวด
แต่กี้ก็บ่ลำให้กูฟังเนาะ
ดินลำลองคันดินลำลองเป็นทำน้องเกี่ยวทรงสะเดไส้เอ่ยใจประสงค์มักอายคนโกผู้เดียว เกี่ยวในอายยามเมื่อไม่เห็น
โอ้ยอย่ามาใกล้ๆแหน่เดี๋ยวเสียงสิบ่เข้าคัก อย่ามา
เอามาตั่วเอามาตั่ว
เอาละพ่อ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 จบ
บ่ ลำโลดลำโลด
จบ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 
อันเอาไว้ท่าทาน
อันผู้ผู้หนึ่งก็
ถ่าย FC ติดติดตาม
จบไหมค่ะบัดไหม
ผู้หนึ่งลำ
เทิงเวทีบ่
ผู้หนึ่งลำเป็นผู้หนึ่งฟ้อนเป็นดีตั่วล่ะ
เออ
เออก็พอดีขึ้นคู่กันโอ้นั่นๆไป
ขึ้นได้ เออขึ้นได้เรา อืม
ไปคุณยายทวด
เออค่อยๆมันก็ได้อยู่
จ้า
เอารอบยี่สิบสิบแปดนี่เด้อ
ได้
ซ้อมไว้เด้อ
เออไอ้ยายนวลหันลำ
เอายายนวลสิไปฟ้อน
เออ
เออ
เจ้าก็เอาเก้าอี้ไปไปนั่งลำก็ได้
อ
สนใจสนใจจะมาประสงค์มักอาย
ื ม ความจำเราเก่งอีหลี
เออ
คนกูผู้เดียวเกี่ยวในอายยามเมื่อมาเห็นแต่เป็นกรรมหรือเวรอีหยังเด้น้องมองเห็นไปก็บ งามใจชายผู้ดีเกวกองกับอ่องตองแก้มแนมแล้วแหงสวย สวยจังน้องพี่สิบ่ขอมัดอุ๊ยเดี๋ยวขอละพ่อพ่อบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ่บ๊ายบายดอกโอเคค่ะ แบบว่าเออ
พอได้แล้ว
ฝากให้อั่น
มีอยู่บ่ล่ะ FT ฟังอยู่บ่ล่ะ
บ่อั่นอัดคลิป
บ่อัดคลิปเนาะ
อั่นม่วนบ่ค่ะ
บ่แม่นไลฟ์สด
คุณยายทวดลำกันฝาก FC ไปอันนี้ผู้ใหญ่บ้านกับอันนี้เด้อค่ะบัดทีนี้ก็สิคุณยายทวดไปก็สิเป็นผู้ลำเนาะคุณยายนวลก็สิไปเป็นผู้ฟ้อนเออคุณยายนวลเพิ่นมักอั่นฟ้อนมักเต้นเนาะ
อ๋อ อืม
รอบ28เนาะค่ะ คือบ่ค่ะ
จ้า
ได้อยู่เด้แต่ว่า
มันนี่ขอพระเยซูคริสต์แล้ว
อืมก่อนกะ
เอาเว้าโลดร้องมา
อิหยังก็ฮืออิหยังก็นี่เลยว่าตะกอนยอคู่
อื
อืม
ม
นกสารคาม
โอ้ย เพิ่นรักลำเป็นอยู่เนาะค่ะ คุณยายจักหน่อย
ลำเป็นอยู่
มวยซุ่มนี่นี่
ก่อนสารคามก็สาธุเด้อข้าขอยอมือน้อม พระจอมธรรมอันคำทรง คุณพระสงฆ์ข้าเจ้าเซินมาเข้าเรื่องลำตัวคุณพระพุทธเลิศล้ำมาคำทรงในวงการ
อืม
นกอ่อนอคู่ลำสารคาม
อืม
คุณอาจารย์ผู้สอนลำลำแม้ในคืนนี้ ไปตัวพอแล้ว
โอ้ย
บายแล้ว
สะสวด
ซ้อมเด้อซ้อมเด้อมันแรกลงไปวันน่าสิซ้อมผู้เฒ่านี่
ตีล่ะ
อัน
เขียนแล้วตีล่ะสิก่อน
พวดพวด
เอ
เอ
จะมากว่า
อ
อ
ซ้ำหน่อยไหม
ไม่
มากว่าซ้ำหน่อยไม่เขียนเอาโลด
คนละความคิดเนาะ
แต่ว่าว่าซ้ำหน่อยสิบอกอยู่
โอ้ยเป็นไดค่ะ เพิ่นสิอั่นสอนก่อนลำมันมักบ่าวส่ำน้อยพู้นเดะให้กัน
เพิ่นมักเพิ่นมักบ่าวซ้ำหน่อยไหม
คนบ่ทันตายเนาะ
อืม
เออเอ้ยว่าเขาเป็นข่อย
อืม เป็น
โอ้ย
ตำรวจไม่จับตัว
มักมักทั้งสิ่งสิ่งทั้งคำเว้าเนาะแม่ใหญ่เนาะ
อ่ามีแต่ผู้แอวสูงแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะมีแต่ใจผู้ใดก็ได้
ค่ะ
อันก่อนก็บอก
ก็เว้าเว้าเว้าไปเพื่อม่วนเพื่อนี่ซื่อนี่ล่ะ
เป็นกับแก่ เป็นกับแก่เฝ้าเรือนอยู่นี่ล่ะ
เป็นเนื้อเป็นหนังพอจะตาย
เออ
แม่น
เพื่อนกันตายเนี่ยนะอึกไหม
เบิ่งอันโอ้ย
โอ้ ย
ตายกัน
มาอยู่นี่ม่วนหลายหลายเดะแม่ม่วน
อั่น
แม่มักม่วน
ได้เว้าได้คุยได้อันนี้หลายบ่แม่ใหญ่มัน
เออ อันก่อนล่ำ
คน
อยู่บ้าน
นี่กะ
มากหน้าหลายตาเนาะ
ปิดดังเว้ากันเห็นกันจั่งซี้บ่ไปเทินไปไผไปมัน
ตาเพื่อพาหมอลำหากินยามค่ำหรือว่ากรรมหรือ
ย้านโควิด
ค่ะ
เวรเรื่องทองเป็นของจำเป็น
อยู่นี่คือยังยังถือว่ายังปลอดภัยยังอันนี้อยู่เนาะ
ยังอยากเกิดเป็นเป็นหมอลำจำทน
ปลอดภัยอยู่นี่ปลอดภัย
อดทนสู้การสู้งานถึงจะรำคาญก็จำใจจำทนก่อนไหวถึงสวรรค์สันบน เกิดเป็นคนได้มาเป็นหมอลำ
โอ้ย
ฟังคำของน้องมาย้อนใส่กองมาแย่ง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 ถึงยามแรงเอาไปส่องหน้ามาอยู่ว่าผู้ซ้ายมันสิได้ให้คอยอ้ายคอยรถสามถึงมาก็โอเค ตั้งแต่ลงมาแล้ว
ไปขึ้นรอบนี้โลดไป
เป็นไปแล้วสิเฮ็ดจั่งใด
บัดห่าได้เป็น
มันบ่สดใสคืออ้ายคนหล่อ
คุณยาย
พวงมาลัยสิบ่เต็มคอเด้
บอนไปรอบนี้โลดไปบัดห่าได้ไปเป็นนักร้องแน่นค่ายท็อปไลน์
ไม่เลย
<laughs> นายห้างมานี่
ไม่ไม่
แม่น้อยแม่นวลแม่นีอยู่ไหน
อยากให้เพิ่นอันนี้ อยากให้เพิ่นอัน เอากลอนลำมักบ่าวส่ำน้อยเพิ่นมัก
เออ
เพิ่นมักผู้ใดเพิ่นก็ว่าเพิ่นมัก
อ้าว
อืมสมจิตก็มักมื้อนี้สิมักสมจิตมื้อนี้
สันนี่ สันเป็นหยังสันคือบ่มักคน
ก็มักแบบหลานคุณยายทวดมักนี่แหล้ว
ฉันก็ต้องตายบ่ฮะ
เห็นว่าจั่งซั้นผู้ใดมาอั่นป้าอูก็ว่าป้าอูมัก มักผู้นี้
เออมักผู้
เออ
มักเสียง
นี้
มักอันนี้มักเพิ่นรำมักอันนี้เนาะ
อื ม
ส่ำนี้ล่ะ
เออ
แต่คันลองค่อย
นี่ล่ะเด้อ
คุณยายมาอยู่
มันได้อยู่เดะ
แฟนคลับ
นี่คุณยายทวดก็บ่เหงาเนาะค่ะ มีหมู่คุยหมู่เว้า
จ้า
เออ
เดี๋ยวก็เถียงกันเดี๋ยวก็ให้กันอยู่นี่ล่ะ
คุยกันไปแหน่แล้วก็คุยดีคุยหัว
ม่วนดี
คราวหนึ่งก็เถียงกันร้ายกัน
อ่า
สี
สั่งเลย
สีสันเนาะค่ะ
เขาสั่งเลยก็ด่าเขาตัว
จ้าจ้าจ้าดีดีดีอยู่นำยายก็สบ
เออเพิ่
เป็น
ายใจ
นว่าอันเกือบเสีย
ส่ำส่ำเป็นยา ยาอายุวัฒนะเนาะแบบว่า
จ้า จ้า
เออ พอได้เว้าได้หัว
เกือบเสีย
นั่นน่ะ
ให้เขาซาซั่น
ให้ข้อยซาซั้นดอก
อย่ามาเว้าเศร้าเว้าอย่ามาเว้าเศร้าเว้ากูสูนคันคอกูให้อยู่กูเครียดเศร้าเว้าว่ะ
โอ๊ย ก็คือกันล่ะกับไปวัด
เอ
ใส่คู่ใหม่ใหม่ไปยังได้คู่ร้างร้างกลับมาเนาะ
อ เออถือ ถือว่าเขาบ่มีเขาก็หลอย
เนาะแต่ของหนูเขตผู้เดียวเลยโอ้ยงามหลายวันนี้ไป
เออ
เอ้าก็สิกลับมานอนพู้นแม่นบ่
ไว้งานได้
มื้อนี้ว่าสินอนนี่ค่ะ
เออ
บ่นุ่มบ่ได้มา
มา
ๆนอนนี่ก็
แม่นบ่
อยู่แต่ว่าเลาก็สิกลับไปเฮ็ดงานมื้ออื่นแต่ว่าบ่
ดี เออ
บ่เมือนำเลาดอก
เพราะว่ายายว่าอยู่โอ้
บ่เมื่อมันลาติ
พักเนาะ วันอาทิตย์วันหยุดร้านบ่ได้หยุดมานี่สี่ห้าอาทิตย์ล่ะ
บ่
เออ
มีลูกค้าเข้าประจำ
อืม
เขาเจ้านัดไว้นะนัด
อืม ไปเห็นแล้วเรือนน่ะไปเห็นแล้ว
เอ้า คุณยายไปแต่เหิงค่ะ
เอ้าก็ยังไปจอดรถไว้ดิ ไปกับแพรวกับ
โอ้ รอบก่อนบ่
จ้า
อ๋อ
รอบก่อน
ที่บิ๊กเอารถไป อั่น ฝากไว้
จ้า
อ๋อ
โอ้ แล้วก็มาดูถาม
บ่ มันก็บ่ทันเป็นบ้านดอกแม่
มันบ่ทันเป็นเรือนเป็นบ้านเป็น
บ่
มัน
ลาน
มัน
เป็นมันเป็นลานนั่นนะ
หลังพู้นแหมมันเป็นกว้างๆออกไป
แม่นค่ะ ที่ที่
อือที่เขาเจ้ากว้างคักอยู่
อั่น
ก็งามอยู่
ในอำเภอกว้างส่ำนั้นน่ะ
เพิ่นปลูกเรือนได้
บ่ธรรมดาเดะ
ที่ว่างก็ปลูกเรือนได้อีกหลัง
อยู่
อื
หนึ่ง
ราคามันหลายแล้วล่ะดินเขาน่ะ
ม แต่ว่ามันขึ้นบ่ได้น่ะ รถขึ้นบ่ได้มื้อนั้น
ค่ะ โอ้ คุณยายนั่ง อั่น BM ไปบ่มื้อนั้น
จ้า
อ๋อ
จ้า
มัน มัน มันจะสูงหลังบ้านหนูทางขึ้นมันจะสูงมันจะชัน
บ่กล้าเอาขึ้น
ค่ะ
โอ้ มาอยู่จั่งซี้ติซั้นดอก โอ้ อยู่ในชุมชนคนห้ลายอยู่
โอ ย
ค่ะ
เป็นเงินอยู่ดอก
ก็อยู่จั่งซั้นล่ะแต่ว่ามันก็
อืม
เขาก็เป็นล้านเนาะของเขาเขาบ่ยายเดะ
อืม
แต่ว่า อั่น ก็อยากได้บ้านอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าก็
ใส่ลังใส่ลังไว้
อืม โอ๊ย ส่ำนั้นก็หั้นล่ะอยู่
บ่ทันได้มีอันนี้ว่า ท่าให้ลูกเป็นสาวจักหน่อยก่อนมันจั่งสิบ่เก่าไวเนาะ
อืม
คันแม่นเฮ็ดไวมันก็เก่าไวหั้นนะ
เออเก็บเงินโลด เก็บเงินไว้ให้เขา
ค่ะ
จ้า
อยู่ไปอันนี้ซะก่อน
อ่า
ยังก็เบิ่งอยู่บ่หน้าพญารัต
อยากเบิ่งอยู่
เป็นวางเลย
มื้อมื้ออื่นบ่ทันได้ไปแต่ว่ามื้ออื่นสิพาคุณยายไปอยู่
ไปเบิ่งลูก
ไปเป็นหยังล่ะ
ว่าสิซื้อนาอยู่
มันสิซื้อหน้า
โอ
เขาเจ้าว่าสิขายอยู่แค้มนาเจ้าของนั่นล่ะ
จ้า
หม้องอื่นก็บ่เอาดอก ก็ว่ามันอยู่ใกล้นาเจ้าของแหม
อืม ไปเบิ่ง
มันไก่หน้าเจ้าของ
มันยากอยู่ไปสิขายให้
เขาหน้าหมอลำแพ้วๆปีงามงามเพราะว่า
นาไผนาบ้านนั้นโนนบ้านใหม่บ่
งานนอนไหม
มันจั่งใด
จั่งว่า
ปุ่นมันนอนพอสองทุ่มหรอก
อือถามพ่อใหญ่
หาเอ้าหาก็ได้ยินเสียง
ถามพ่อใหญ่เลิศว่า บ่ได้มานำเพิ่นเด้ถามพ่อใหญ่บ่บ่อืม
เอ้า ป่ะแม่ใหญ่เรา ค่ะ จั่งใดคลิปนี้ป้าอูก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้า
มาเล่นกับคุณยายท่า อั่น
อืม
กำลังตึมต่ำตึมต่ำแล้วค่ะข้างล่างก็สิพา
เออ ลูก
อืม
คุณยายลงไปเบิ่งหมอลำก็
จ้า
ฝากกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
อ่า
สวัสดีจ้
นี่ก็เออ
สวัสดีค่
า
อืม
ะ
กดไลค์กดแชร์ให้แม่อุชาแนลด้วยค่ะเด้
ลูกหลานมาเล่นนำก็ดีล่ะ
อ อืม ผู้ที่ดูแลเบิ่งแยงแล้วก็ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์ที่บ่ลืมอุชาแนลเด้อค่ะเด้อขอสวัสดีค่ะ
กำลังใจ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ